สิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือน การงานของคุณเดินเข้ามาทับตัวคุณแม่ ดาวเจ้าเรือนการงานทับตัวคุณเนี่ยนะ พิมพ์ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์ดวงนี้เนี่ยมาสว่างอยู่หน้าบ้าน พอมาเจอพระอังคารเนี่ย เป็นดาวแห่งความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะหลัง สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะ ใครที่เคยคิดเรื่องงานมาก่อน อยากจะปรับจะเปลี่ยนจะสมัครจะอะไรก็แล้วแต่หรือใครเปลี่ยนไปแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่การงานค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วเลยนะเออการงานไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วเลย ที่สำคัญพระอาทิตย์ตอนนี้เล็งกับมฤตยู ข้อควรระวังหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนต้องบอกป่องนิดนึงว่าเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวคุณเองอ๋อบางคนเขาเรียกว่ามีความหงุดหงิดเหลือเกิน อาจจะไม่ได้จรรโลงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึงนิดนึงนิดหน่อย หรือคนรอบข้างสะกิดทำให้เรารู้สึกถึงความใจร้อน ใจร้อนรุ่มร้อนรนอ๋อรีบร้อนหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความร้อน มันจะนำพาให้ตัวคุณเองอาจจะต้องย้อนกลับไปแก้ปัญหาในเรื่องที่คุณตัดสินใจด้วยความใจร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนพิมพ์ต้องบอกว่าคุณต้องพยายามใจเย็น นิ่งมีสติ ถ้าใจเรานิ่งใจเราเย็นนะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะ พระอาทิตย์ที่เล็งกับมฤตยูดาวแห่งความผันผวนและฉับพลันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีการงานที่ดีขึ้น มีคนมาให้โอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ส่งเสริมมาเพิ่มในเรื่องของโอกาสในเรื่องการงานอาชีพ หรือแม้แต่ในเรื่องของสังคมที่ต้องบอกว่าตัวคุณเองจะเป็นคนมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้ เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศอ่ะ วินาศหมายถึง backup วินาศหมายถึงเบื้องหลัง หมายถึงคนคอย support เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดาวศุกร์ด้วยแล้วเป็นเกษตรด้วยเนี่ย คุณจะมีคนคอยชื่นชมคุณอยู่เนืองๆตลอดเวลา แต่ถ้าคุณใจร้อนใจเร็ว หรือคุยอะไรด้วยรู้สึกว่าเป็นวาทะที่ร้อนน่ะ จะทำให้คุณมีความเสียหายในเรื่องนี้ได้ อันนี้ย้ำเตือนเลยนะ หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน